สวัสดีค่ะ รัฐนะคะ วันนี้จะพามาเก็บแบล็คเบอร์รี่ค่ะ แบล็คเบอร์รี่ที่สวนหลังบ้านนี่แหละ สวนข้างบ้านนี่แหละ มาดูว่าแบล็คเบอร์รี่ของเราเนี่ยที่ปลูกมา มันลูกโตลูกดกลูก อ่า ออกลูกยังไง แล้วรสชาติยังไงเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าเข้าหน้าหนาวอะค่ะ เดือนนี้ก็เดือนกอ่าพฤศจิกา เข้าหน้าหนาวเป็นช่วงของแบล็คเบอร์รี่ที่ออกออกลูกออกดอกออกผลดี อืม ปกติมันก็มีพันธุ์ทั้งปีนั่นแหละ แต่ว่าพันธุ์นี้ก็อ่า ถ้าออกลูกออกดอกดีอ่ะ ก็จะต้องเป็นหน้าหนาว เนี่ย ข้างหลังนี่แหละ อันนี้เป็นทำทำค้างทำอะไรให้มันด้วย เดี๋ยวพามาชมนะคะว่าเก็บลูกเก็บผลมาดูผลว่าเป็นยังไงแล้วรสชาติเป็นยังไงเนาะ โอเค นี่ค่ะ ลูกแบล็คเบอร์รี่
มันหมดแล้ว
อันนี้คือดำๆแล้ว แต่ดำเราก็จะมีระดับการเก็บนะ ถ้าดำแบบตึงๆเราก็ยังไม่เก็บ มีแดงด้วยอย่างเงี้ย เราก็ไม่เก็บ แต่ถ้าเป็นแบบดำเริ่มนิ่มๆอ่ะ เริ่มนิ่มๆแล้ว ก็เริ่มเก็บได้พี่ออมเก็บได้กี่ลูกแล้ว
ถือไว้นะยอมถือไว้นะ
โอ้
ได้เยอะแหละ
เยอะแล้วเหรอ
เดี๋ยวหาลูกอีกก่อน
ไหน เห็นไหมลูก
อันนี้มัน
หาเจอยัง
ลูกยังเน่าอยู่
มันเน่าเหรอ หรือว่ามันยังไม่สุก
ยังไม่ถึง
ตามไปเก็บด้านโน้นเร็ว
นี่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 เป็นพวงเลย
อืม ไปเก็บพวงนั้นลูกไป
เอามาแล้ว นี่ไงเก็บพร้อมกันเลยอืม
ต้องรีบเก็บนะนกที่มากินก่อน
แต่กิ่งนี้มัน มันเริ่มแห้งเนาะ เป็นกิ่งเก่า แต่ลูกก็ยังพอได้อยู่
มาทำน้ำปั่นจะอร่อย
อืม ส่วนใหญ่แบล็คเบอร์รี่เนี่ยจะออกไปทางเปรี้ยว รสชาตินะคะ จะออกไปทางเปรี้ยวหน่อย เยอะอ่า
เปรี้ยว
เยอะหน่อย ถ้าแบบสุกดีๆ ลูกได้ที่หน่อยเนี่ย ก็จะค่อย ค่อยมีรสหวาน
อืมก็หลายลูก
อืม อันนี้เยอะอยู่ แต่ลูกใหญ่นะ อันนี้ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ ถ้าตัดแต่งกิ่งดีๆนะ น้ำถึง ปุ๋ยถึง ใส่ปุ๋ยหวานหน่อยก็ดีนะคะ จะได้รสชาติหวานๆหน่อย
อันนี้หนึ่งโอ้อันนี้น่าจะ
ลูกใหญ่อยู่นะ อันเนี้ย เออ
ไอ้ชิมดูหน่อยเอาชิมนะ
ไหนออมสิน
ลูกใหญ่อยู่
โอ้ไหนดูโชว์โชว์ลูกหน่อยดิ
ไอ้โชว์กัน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 โชว์ให้กล้องดูกัน
ว่าใส่มือดูอะ เอาใส่มือดูว่าลูกใหญ่ไหม ไหนอย่าพึ่งนะเอ้ย
เอาชิมดูสิอร่อย
วางไว้นี่แหละ เดี๋ยวแม่จะจับกล้องเอง
เอาดูชิมดูซิหวานหรือเปรี้ยว
อืมลองชิมดูลูก
ลูกใหญ่อะ
ลูกใหญ่เต็มปาก
<laughs> กินได้ไหมต้องกัดครึ่งเหรอ
<laughs> กัดเลย
อันลูกใหญ่ไปเหรอ อ๋อ
กัดเลย อืมอ่า
<laughs>
อ่าดูกล้องหน่อย
โอ้
<laughs> หวานหรือเปรี้ยว
หวาน
อ่าตรงนี้หวาน
อืมลูกนี้หวานเหรอลูก
อืม
อืมโอเคถ้าแบบผิวมันนิ่มหน่อยเนาะ พ่ออันนี้เลือกลูกเก่งจัง
อืม
อันนี้ก็มีนะเนี่ย
พวกพวกอมเปรี้ยวหน่อยเราก็เอาไปปั่นปั่นเป็นน้ำพวกน้ำบิ๊กเบอร์รี่อ่ะมันอร่อย
ปั่นนะเป็นน้ำสุขภาพเนาะ เพราะว่าตระกูลเบอร์รี่ก็เด่นทางด้านเรื่องวิตามินซี
มัน ปั่นเหมือนน้ำเหมือนเท้าเลยเนาะ
อืม
วิตามินซีนี่เขาจะเยอะ
สารต้านอนุมูลอิสระ
นั่นแม่เบอร์รี่สีดำอยู่นั่น
อืม
ไหนลูก
อันนี้ก็มีนะเนี่ยฝั่งเนี้ย
ของอันเลย
เดี๋ยวเราก็จะไปฝั่งโน้นอยู่ มันจะเน่า
จะได้เป็นน้ำแม็กเบอร์รี่
อืม จะให้แม่ซื้อ
อันเนี้ยดอกดอกเยอะมากเลยเนาะ
นี่มันออกเป็นช่อเลยนะ
เออ
คุณครูต้องมีชิปปั่นด้วยนะแม็กเบอร์รี่อ่ะ
เดี๋ยวลูก
ถ้าได้น้ำถึงปุ๋ยถึงนี่ก็ยิ่ง
โอ้ย
เยอะดก แต่อันนี้ ไม่ค่อยได้มาลด
ป่วยธรรมชาติ
ปลูกแบบธรรมชาติรดน้ำบ้าง สามสี่วันครั้ง
เอาไปฝั่งนี้ด้วย
<laughs> อยากรดทุกวันแหละแต่ว่าพอดีว่าต้อง อยู่อีกบ้านหลังนึง <laughs> ต้องไปนาต้องไปไร่บ่อย
ว้านี่เห็นลูกนึงอ่ะ
หนุนพ่อไปเก็บฝั่งโน้นอยู่ลูกไหนหนูจะเอาเก็บอันไหนลูก มันดำฉ่ำหรือยังมันนิ่มหรือยัง ไหนดูสิ
นิ่มอยู่
นี่เหรอ อ่ะเก็บที่ลูกโอ้ อันนี้ลูกลูกนี้ก็ได้เนาะลูกใหญ่มากเลย ลูกนี้ค่ะ
แล้วพี่เอาไปปั่นน่ะ
เหรอเอาไปปั่นเนาะหนูชอบปั่นเหรอลูก
ใช่
ปั่นจะได้ หวานหวาน เย็นเย็นด้วย
แววเอาไปแช่เย็นด้วยนะ
ใช่ เดี๋ยวไอ้มีตรงไหนอีกลูก ไปเปรี้ยวกับพ่อหน่อยพ่อเก็บ พ่อเก็บได้เยอะหรือยัง
ไปดูพันธุ์พันธุ์ที่มีหนามด้วยไป พันธุ์ฝั่งนู้นมันมีหนามด้วย แต่จะหวานจะหวานกว่าพันธุ์นี้อีก
อ๋อพันมีหนาม พัน
แต่ว่ามัน มันเป็นปีที่สองแล้ว
โอ้โทษลูก
มันเป็นปีที่สองแล้วจะไม่ได้แต่งกิ่งเห็นไหมถ้ามันจะเป็นไออันนี้จะโดก
อ๋อ แต่ว่าพันมีหนามนี่ดกเนาะ
โดกกว่าลูกใหญ่ด้วย แต่ว่าข้อเสียมันก็คือหนามมันมีหนามนี่แหละ
ติดต่อ เออ เก็บทีไรได้แผลทุกที
แต่รสชาติรสชาติจะดีแล้วก็ดกทนด้วยทน
รสชาติดีกว่าหรอ ใช่ใช่รสชาติมันจะออกหวานกว่าพันธุ์นั้นอยู่แล้ว
แต่นี่มันยังไม่สุกไม่เต็มที่อาจจะมีรสเปรี้ยวหน่อยเดี๋ยวมันจะมีแดงๆอยู่
ใช่ใช่ไหนมันแดงๆดูสิ เดี๋ยวนะ มันยังแดงอยู่เนาะมันก็เลยยังไม่หวาน ต้องแบบนี้ก็ต้องเอาไป
เดี๋ยวชิมดูก่อน
แปรรูปไป
ก็พอได้นะ เปรี้ยวนิดนึง
แสดงว่าต้องเอาเน้นเน้นปั่น
อืม
เน้นปั่นใคร
ถ้าไปปั่นอาจจะอร่อยเลยล่ะ
ใช่ใช่ นะลูกใหญ่อยู่ฝั่งนั้นน่ะ ระวังหนามนะลูก
ประมาณนี้มันมีหนาม
<coughs> อันนี้มีหนามมาลูก
แต่ทน
ระวังจิ้มตาหนู
อืม หนูเอาตาออก
<laughs> หันออกแล้ว
นั่น นี่ลูกหนึ่ง
เออเก็บได้เลยลูกเก็บได้เลย เห็นตรงไหนดำก็เก็บเลยเลยเลยลูก
ฮะเห็นตรงสีสีแดงไม่ต้องเก็บหรอก
อืมสีแดงมันเปรี้ยวลูก โอ้ข้างในก็อืมข้างในก็ลูกใหญ่ๆนะ
เห็นไหมดูเทียมันเป็นหนามใหญ่
มันมีหนามนี่ดกดีเนาะ
ดกทนแล้วก็รสชาติก็ห้ามเลย
โอ้ แม่ทำดอกหล่นเยอะนะ ดูสิเป็นพวงเลยอะ
อุ้ยน้ำล้น
อ่ะยอม
ดูแลง่ายด้วยนะพันมีหนาม
อืมอันนี้ไม่ได้ตัดแต่งเฉยๆถ้าตัดแต่งจะดกกว่านี้
ใช่ใช่ตัดแต่งกิ่งแล้วก็จะได้ดอก
น่าดูดูลักษณะการ
อ่าลูกใหญ่อ่ะ
พ่อนั่น
ออกลูกนะ นะเนี่ยเป็นพวงเลยเห็นไหม
พ่อ
ใช่
พ่อลูกดำน้ำอยู่นั่น
เยอะมากเลย
ที่หนูชี้
ไหนลูกหยิบเลยหยิบเลยนะ
นั่น
ไปลูก
ตรงไม่มีหนามเอาเลยระวังหนามแค่นั้น
เห็นไหม ตรงนั้นเหรอลูกโอ้นี่เหรอมีลูกดำไหมข้างล่างเหรอลูกเหรอเอาลูกใหญ่ๆข้างล่างไหม เออนั้นได้อยู่ลูกโอ้เก่งจังนี่ไงลูกอีกลูกนะ
ฮะ
ตรงนี้ไหมใช่ไหม
พวกนี้ตอนก็ติดง่าย
เย้
โอ้จะเต็มแล้วเหรอ ไม่เอามาถ้วยเล็กไปใช่ไหมเนี่ย มันต้องได้ถ้วยใหญ่กว่านี้เนาะ
กำลังเยอะอีกอีกสักครึ่งเดือนหนึ่งเดือนเนี่ยจะออกจะสุกเยอะ
พ่อได้เยอะแล้ว
อ่าอ่ะถือไว้ให้ลูกอย่าให้มันหกนะ
นี่การออกลูกออกผล
เดี๋ยวแม่ทั้งพวงเลยอ่ะนี่นะ
ออกมาเรื่อยๆช่วงหน้าหนาวนี้ออกดีค่ะ
ที่เต็มได้
ลูกสวยรสชาติดีกว่าเพื่อน
อืม ก็ไอแหนตกเลย
แต่ช่วงหน้าฝนเนี่ยมันจะ เหมือนคล้ายๆว่าลูกมันไม่ชอบโดนฝนน่ะ
อืม ยิ่งยิ่งตัดแต่งยิ่งออกดีแต่ว่าอันนี้เราไม่มีเวลา
อืม เออเสียดายไม่ได้ตัดแต่งเนาะ ดูกิ่งแล้ว
เยอะเลย
เดี๋ยวก็จะออกดอกแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะกินไหวไหมเนี่ย ปลูกปลูกนี้กี่ต้นเนาะเนี่ยอยู่นี่
ถ้าถ้าแถวนี้นี่ห้าต้น
แถวนี้แค่ห้าต้นเองใช่ไหม
แถวแถวไอ้พันธุ์มีหนามนี่ปลูกทีหน่อย
เนี่ย โอ้ ห้าต้นเองได้ไปเยอะเลยนะเนี่ย
พ่อลูกกำนันอยู่ตรงนั้น
ก็ระยะห่างสองสองเมตรต่อต้นน่ะ
อันหนึ่งอ่ะพ่อลูกกำนันอยู่อัน
อ๋อสองเมตร
อ๋อนี่ไง
นั้น
เออ
ลูกดำๆลูกอะออมสินมันหล่นหรือเปล่าลูก หรือว่าไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอาเนาะ
มันหล่นแล้วมันถปุก
เอาทางนี้พอแล้วมันหนามมันมีหนาม
มันจะปก มันไปต่อไม่ได้แล้วฝั่งนี้มันมีหนาม
ค่อยมาเก็บวันหลัง
มาลูก
เดี๋ยวให้มันเกิดออกมาใหม่ก่อน
ใช่ ไปลูกไปกับแพรได้ระวังหนามเด้อ
มันหมดแล้ว ทางนี้มีหนามเยอะด้วยนะ
ใครมาเนี่ยก็ให้ชิมได้เลยนะเนี่ย ชิมฟรีชิมฟรี
หนูเคยมาตรงนี้ไหม ได้ไหม
อันนี้ฝั่งนี้ไม่ได้ทำค้างขึ้น มันก็เลย
แม่
ไม่ค่อยเลื้อย ฝั่งเนี้ย เนี่ยฝั่งนี้ไม่ได้ทำค้าง เห็นไหมไม่ค่อยมีเส้น แต่ฝั่งเนี้ยทำค้าง เห็นไหมก็จะ กิ่งก็จะเยอะ ดก ยาว เอ่อ สวยกว่า ผลก็ออกออกผลเยอะกว่า เพราะว่ามันได้กิ่งเยอะเนาะ ทั้งๆที่ปลูก ปลูก อ่า ปลูก เวลาเดียวกันนะคะ เนี่ยปลูกพร้อมกัน
ปลูกวันที่หนึ่งมกราคมหกสาม
หนึ่งมกราหกสาม อันนี้ก็หนึ่ง เกือบหนึ่งปีละ อันนี้พฤศจิกาเนาะ สิบเดือนกว่าๆ นี่ไงพี่ออม
ว้าว
เอฟเฟกต์ดีนะเราอ่ะ
ว้า
นี่ไง
วเต็มแล้ว
ให้น้องพอมด้วยนะ
ค่ะมันเปียเลย
น้องพอม เอาบอก ไอ้แหละ เอาไปให้ย่าทวดกินกับข้าว ย่าทวดบอกหาผลไม้ไปกินกับข้าวหน่อย <laughs> เนี่ย กิ่งมันเยอะมากอ่ะ ดูสิ เลื้อยมากับพื้นก็มีอ่ะ
ถ้าถ้ามีเวลาตัดแต่งอาจจะเยอะ
ถ้ามีเวลาตัดแต่งกิ่งอะไรดีๆหน่อยก็จะได้แบบ ลูกใหญ่แล้วก็พอดีแบบกับค้างอ่ะ
กิ่งไหนออกแล้วก็ตัดออกไป
อืม กิ่งไหนออกลูกออกดอกแล้วตัดออกตัดออกก็ได้นะ เก็บผลหมดแล้วก็ตัด ดูดิ อันนี้กิ่งไหนขึ้นค้างได้มันก็จะ เห็นไหม ก็จะชูสูง
อันนี้อันนี้เป็นลูก
ออกดอก อันนั้นก็อีกพันหนึ่งใช่ไหม
ปลูกพร้อมกันไม่เป็นลูกแล้วเนี่ย
ปลูกพร้อมกัน แต่พันนี้ก็ ยังไม่เป็นลูก
อาจจะชอบอากาศหนาวมากๆเลย
กิ่งเยอะมากเลยอ่ะ พันนี้ พันนี้จะชอบอากาศเย็น
มันปลูกจากกิ่งตอนมันเลยออกลูกช้า
อ๋อ ใช่ใช่ มันเป็นกิ่งตอนเนาะมันไม่ใช่เนื้อเยื่อ
อันนี้มันพอเนื้อเยื่ออันนี้กิ่งตอนแต่ก็คนละพันธุ์ด้วยแหละ
คนละพันธุ์อะ
เคยมีดอกอยู่ครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่เยอะ
ต้องรอดูอ่ะพันนั้นมันจะเป็นอีกพันหนึ่ง
เนี่ยมันต้องออกดอก
พี่พ่อพอแล้ว พอแล้วเนาะ
หมดหรือยังเก็บให้หมดนะลูก
หมดแล้ว
นกมันยิ่งมาจองรังไว้อยู่ เผื่อแผ่รังเผื่อแผ่นกด้วย
ไปดูรังนกหน่อยนะ
อืมนกเดี๋ยว แม่มันตกใจเรา โอ้ยกิ้งก่าพ่อกิ้งก่าจะมากินของมันไหมเนี่ย
ฮะ กินอะไร
กินไข่อะไร
กินไข่นกเหรอ
ไม่เห็นมันไปแล้วเมื่อกี้กิ้งก่ามันมาคาบอะไร
จะมาคาบมาคาบไข่
มันกินได้เหรอ
ไปกินได้เหรอไข่นก
ไม่อยู่มันก็นี่
ไปเรารีบไปแม่มันจะได้มา
เออเดี๋ยวรีบไปหน่อยเดี๋ยวให้แม่นกมา แม่นกจะได้มาเฝ้ารังหน่อย พ่อพ่อนี่ พวงหนึ่งยังไม่ได้เก็บป่ะมาดูสิ มีลูกแดงมีลูกดำ มันซ่อนอยู่ข้างในเยอะอะ
มันจะมี ไอ้กิ้งก่ามาอยู่เพราะว่ามันจะมีแมลงมากินใบกิน
อ๋อแมลงมากินใบเออก็ดีกิ้งก่า
แต่เราไม่ได้ฉีดยาเลยเนี่ย
อันนี้ไม่ได้ฉีดยาใช่
เราต้องฉีดยาให้มันเหม็นเลยต้องให้มันตาย
<laughs> ไม่ฉีดหรอกลูกเราก็จะกินต่อไงเราแค่ปลูกปลูกกินปลูกอะไรเราไม่ฉีดหรอก
เราต้องฉีด ผัดที่ ผัดมันที่มากิน
อืม ไม่เป็นไรแบ่งมันไปบ้าง มันกินไม่เยอะหรอก เราก็ต้องแบ่งปันสัตว์บ้างนะ ไหนโชว์สิ วันนี้เมนูอะไร
เมนูแม็กเบอรี่เหรอ
เอาไปใส่ไข่เจียวได้ไหม
ได้
เหรอ หนูจะกินเหรอ ไข่เจียวมันจะเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวสิ
เปรี้ยว <laughs> พี่ยอมชอบไข่เจียวเหรอแล้วก็เอาเอาลองเอาแบล็คเบอร์รี่ไปใส่ดูไหม แล้วก็ไปใส่ขนมปังทาแยม <laughs> เดี๋ยวพี่ออมต้องลองชิมเออเมนูแนะนำหรือเปล่าเนี่ย
มีมีมีคนแนะนำมานะว่าอยากให้มันหวานก็ใส่ปุ๋ยไอ้สูตร
อืม
ศูนย์ศูนย์ห้าสิบศูนย์ศูนย์หกสิบแต่ว่ายังไม่ได้ลองว่าจะลองอยู่ ถ้าถ้าสมมติอยากให้รสชาติมันหวาน
อืม อยากให้รสชาติหวานขึ้นใช่ไหม
ใช่แต่ถ้าที่ถ้ามันสุกเต็มที่มันก็หวานอมเปรี้ยวกำลังดี แต่ถ้ามันสุกไม่เต็มที่มันก็ออกเปรี้ยวเยอะ แค่นั้นเอง
นี่แหละแถวนี้ห้าต้นใช่ไหมเนี่ย
แต่นี่นี่ก็คือคือ เออ คือข้อดีของมันก็คือมันออกภาคอีสานเนี่ยมันอากาศไม่หนาวนะมันเป็นพืชเมืองหนาวแต่มันออกได้
ใช่ใช่
แล้วพันธุ์ไม่มีหนามเนี่ยมันก็จะดีเวลาเราเข้าจัดการไม่ว่าจะเป็นการขึ้นค้างการตัดกิ่งการเก็บลูกอะไรเงี้ยมันก็จะง่ายถ้ามีหนาม
แม่
อืม
มีหนามมันก็ข้อดีก็คือทนแล้วก็ดก แต่ว่า เอ่อเวลาจัดการมันก็ยากหน่อย ถ้าใครกินแบบแบบเปรี้ยวก็เอาไปคลุกอะไรนะเขาเรียก
คลุกเกลือ เออใช่ใช่คลุกเกลือบ๊วยอะไรพวกเนี้ยน่าน่าสนใจ
อ่าคลุก คลุก อ่าอันนี้อร่อยอร่อย
คล้ายๆอ่าอะไรนะสตรอเบอรี่อ่ะ
พริกเกลือพริกเกลือนะ อ่า
ที่เขาคลุกอ่ะคลุกบ๊วย
นั่น มันก็จะมีหวานมีเปรี้ยวมีอะไรผสมกัน
เออ น่าสน
มันจะไม่ใช่แบบหวานเจี๊ยบเลยไม่ใช่
โอ้ กินคนเดียวเลยอะเนี่ย
อ่าเขาโชว์หน่อยนะพี่เอามา
โชว์หน่อย โชว์หน่อย
อืม อันนี้ก็ได้แล้ว
เยอะมากเลยนะ แต่ว่า
อันนี้ถ้าถ้าเขาไปขายกันเยอะเลยนะ
อันนี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่อะนี่ เพราะว่ามันเพิ่งช่วงต้นฤดู
ใช่ต้นฤดูแล้วก็ปลูกไม่เยอะด้วย
ห้าต้น
เดี๋ยวก็ลองลงแปลงใหญ่
โอเค คลิปนี้บ๊ายบายหน่อยนะ
อ่าบ๊ายบายบ๊ายบายพี่เอาบ๊ายบาย
พามาเก็บเดี๋ยววันหลังพามาใหม่ บ๊ายบาย